พร้อมแล้วพร้อมรุย อืมอืม อืม ไงครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้นะครับกับมิกกี้เสียรถสวยครับรถที่อยู่ข้างหลังผมเลยนะครับคันนี้คือ Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปดนะครับกับรถที่ทำการเคลือบแก้วตอนนี้เริ่มเคลือบแก้วแล้วหลังจากที่เราทำตามเตรียมผิว บางส่วนไม่ใช่บางส่วนทำทั้งคันไปแล้วนะครับกับรถเปอร์โยคันนี้ต้องขอบคุณคุณมะตูมมากๆครับเป็นรุ่นน้องของทาง พี่ต่ายของเรานั่นเองนะครับก็ เข้ามาอุดหนุนพร้อมกันสองคันแล้วก่อนหน้านี้เป็นเป็นรถของรุ่นเป็นน้องชายเขาวันนี้เป็นรถของตัวเองรถเปอร์โยข้างหลังนี่เป็นไซส์ M นะผมผมปรับให้เป็นไซส์ M นะก็ค่อนข้างใหญ่เป็นรถครอบครัวนะครับขนาดไม่เล็กนะขนาดกลางใช้คำว่าขนาดกลางดีกว่า Peugeot สามศูนย์ศูนย์แปด ตัวนี้นะครับคล้ายๆ suv นะใหญ่นิดนึงก็เป็น Fortuner แล้วนะครับแต่ว่าคันนี้ ความพิเศษของมันคือด้วยคำว่าเปอร์โยหลายๆคนที่เคยขับเปอร์โยแล้วก็จะรู้ว่าเป็นรถที่ค่อนข้างนุ่มนิ่มและขับสบายขับจนจะบอกว่า เอ่ออาจจะไปขับรถรุ่นอื่นไม่ได้นะครับมีช่วงหนึ่งก็คือรถรุ่นนี้ไม่ได้นำเข้ามาขายในบ้านเราสักพักหนึ่งนะครับไม่ได้ทำการตลาดแต่ตอนนี้บอกได้เลยว่าสวยบอกให้เลยว่าสวยสวยมากเห็นไหมหน้าตรงหน้าตาคือแบบแม่ ออกแบบมาสวยงามจริงๆนะ เราต่อกันเลยสำหรับคันนี้นะครับเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro นะฮะเดี๋ยวผมขอกลับกล้องมาให้ดูนะครับ คันนี้นะครับสำหรับสีขาวคันนี้นะฮะ กับรถเปอร์โยนะครับสามศูนย์ศูนย์แปดนะฮะเคลือบแก้วในสเต็ป Mega Ceramic Pro ตอนนี้หลังจากที่เราตามตาเตรียมผิวไปแล้วเนี่ย ลงเบอร์แรกคือ เอ็น วัน Coat นะครับก็คือน้ำยาเซรามิกที่มีความแข็งในระดับ เก้า เอช ความหนานะครับค่อนข้างมากเลยทีเดียวการเชื่อมต่อค่อนข้างต่ำสักครู่นะโอเคเรียบร้อย อันนี้นะครับสำหรับใครที่นะครับมีรถรุ่นนี้นะครับบอกได้เลยว่าสีสวยมากนะครับที่ผมเคยเห็นนะมีสีดำเนี่ยคันนี้เป็นสีขาวอีกสีหนึ่งนะครับกำลังทำการเคลือบแก้วเบอร์แรกกันณตอนนี้อยู่เลยนะครับก็นี่ครับพาดูรอบๆคันนะครับบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆเมื่อวานเตรียมผิวเรียบร้อยแล้วก็มีการติดฟิล์มใส กันไปบางส่วนแล้วนะฮะในคันนี้นะฮะนอกจากในตัวรถที่ติดฟิล์มใส ภายในแล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนของบันไดประตูนะครับที่ติดให้ด้วยแล้วก็ข้างบนนี่ครับไอ้นะฮะติดฟิล์มใส บน สลูปนั่นเองเป็นฟิล์มใสกันรอยและกันร้อนด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ของ Arctic นะครับพาดูรอบๆคันกันฮะตอนนี้เรากำลังเคลือบนะครับระบบเคลือบแก้วของเรานะครับเป็นระบบทาหรือระบบฉาบนั่นเองนะฮะไม่ได้เป็นระบบพ่นนะครับต้อง แจ้งให้ลูกค้าทราบไว้นะตอนนี้เลยนะฮะการทาเนี่ยเราก็จะทาไป ก่อนก่อนที่เราจะเช็ดนะครับใช้เวลาในการเช็ดไม่นานนะดูจากความหนืดของตัวน้ำยาแล้วก็ค่อยเช็ดออกนะครับเพราะนั้นทุกส่วนของตัวรถจะมีการทำซ้ำๆอย่างน้อย สามถึงสี่ รอบตั้งแต่การเช็ดแล้วนะการเช็ดนะการการขัดนะครับแล้วก็มาทำการเคลือบเคลือบเสร็จแล้วก็เช็ดและหลังจากตรงนี้เราก็จะไปอบก่อนอินฟราเรดกันข้างนอกนะฮะแล้วก็เคลือบกันอีกหนึ่งชั้นเพราะว่าน้ำยาเบอร์นี้จะต้องลงทั้งสองสองทั้งสองครั้งนะฮะเบอร์ที่เห็นอยู่เนี่ยคือลงครั้งแรกนะครับตอนนี้กุญแจไม่อยู่ตรงนี้นะครับเปิดไม่ได้นะครับนี่แต่ภายในเดี๋ยวเราติดฟิล์มใสกันรอยตรงพวงมาลัยแล้วก็รอบเกียร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับและยังมีหน้าจอด้วยหน้าจอเห็นไหมหน้าจอที่เห็นอยู่ตรงนั้นมีหน้าจอเล็กๆอยู่อันนั้นเราก็ติดตั้งด้วยนะครับแล้วก็จะมีบันไดที่มีความเสี่ยงนะครับสำหรับบ้านนี้จะมีลูกลูกเล็กนะลูกน่ารักอยู่นะครับก็จะขึ้นลงตรงนี้ก็จะลดความเสี่ยงของการเกิดรอยบริเวณที่บันไดได้เลยนะครับอันนี้ก็จะบอกว่าขอบคุณนะครับน้องมะตูมคุณต้นมากๆครับที่ให้ความไว้วางใจกันอีกหนึ่งคันหลังจากที่ส่งรถของน้องชายก่อนหน้านี้เป็น เอช อาร์ วี นะครับใช่วะใช่ใช่ครับ เอช อาร์ วี อี เอช อี วี ตัวใหม่เลยนะฮะมาทำการเคลือบแก้วและติดฟิล์มกันรอยติดฟิล์มกันร้อน วี คู ด้วยนะครับคันนี้ติดฟิล์มมาสวยงามดีเรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องติดนะครับอันไหนที่ดีอยู่แล้วก็ดีมากเลยนะฮะแต่ว่าคันนั้นนะทางน้องชายเขาบอกว่าเออมันร้อนนะครับเป็นฟิล์มแข็งที่ออกมาออกมาจากศูนย์แล้วมันร้อนอันนี้ผมว่าน่าจะไม่ร้อนนะเพราะดูแล้วฟิล์มน่าจะมืดแล้วก็น่าจะสเปคที่ค่อนข้างดีหน่อยนะครับสำหรับ ใครนะฮะที่สนใจทำการเคลือบแก้วร้านเรายังคงมีการเคลือบแก้วกันอยู่ปกตินะครับนอกจากฟิล์มใสกันรอยติดฟิล์ม กระจกนิรภัยนะฮะฟิล์มกันร้อนวีคูแล้วเนี่ยเรายังมีติดฟิล์มใสกันรอยแล้วก็เปลี่ยนสีรถด้วยการ wrap สติกเกอร์เคลือบแก้วยังคงทำเหมือนเดิมแล้วยังคงทำต่อเนื่องนะครับอาจจะไม่ได้สื่อเข้าไปเยอะแยะเพราะว่าในส่วนของตัว Facebook เองเนี่ยก็อาจจะมีการปิดกั้นมองไม่เห็นบ้างนะอันนี้ก็ขอบคุณท่านมาร์คซักเคอร์เบิร์กนะฮะที่ให้เราได้ไลฟ์สดกันอย่างต่อเนื่องไม่เก็บตังค์นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะตอนนี้กระบวนการนี้เสร็จสิ้นสวยงามแล้วอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็จะพาไปอบอินฟราเรดกันด้านนอกนะฮะต้องขอขอบคุณมากเลยทีเดียวนะฮะ โอเคกลับมาที่มิกกี้นะครับสำหรับใคร ที่ต้องการทำการเคลือบแก้วอย่างนี้ติดต่อสอบถามมิกกี้เข้ามาได้จองคิวนิดนึงนะฮะวันนี้มีรถเข้ามาทั้งล้างนะครับทั้งขัดทั้งเคลือบนะครับมีงานในส่วนของการติด ฟิล์มใสกันรอย บี วาย ดี แล้วก็นี่คันนี้ ลอกฟิล์มสนิมอีกสักครู่หนึ่งเราก็จะทำเสร็จแล้วนะครับอีกสักครู่หนึ่งก็จะเสร็จแล้วก็เดี๋ยวรอเข้าขัดนะครับแล้วก็ พรุ่งนี้ยังมีเด็ดๆอีกหนึ่งอันคือเคลือบแก้วล้อแม็กเดี๋ยวพรุ่งนี้พามาดูกันครับสำหรับรถ Subaru Impreza นะครับพรุ่งนี้ติดต่อไว้แล้ว ที่จริงต้องเป็นคิววันนี้แต่ผมขออภัยจริงๆวันนี้เข้ามาแล้วรถมันเต็มมากๆเลยเมื่อกี้เต็มเคลียร์กันออกเกือบไม่ทันวันนี้เรียบร้อยหมดแล้วก็สวยงามนะครับวันนี้มิกกี้เสียวสวยลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ